สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กมาเที่ยวงาน งานสนามหลวงนะคะ ทุกท่าน อุ้ย มาเลาะมาเลาะมาหาของกินนะคะ ทุกท่านจ้ะ มาหาของกินนะคะ อันนี้แกงเห็ด อันนี้มีปลาเนาะ ปลา ร้านปลาแม่ลำจวนนะคะ อันนี้ปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียว อันนี้ปลาดุกแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวแล้วก็ ปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อนะคะ เป็นปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อก็เป็นปลาตีนนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนน้ำเงี้ยวเลยอ่ะ ไม่ใช่ น้ำเงี้ยวไหม น้ำกะทินะคะ
ไอ้เหี้ย
อยากกินไอศครีม
ไปไหม ไม่หมอรู้ซัมแวร์ที่ไหน
อยากกินไอศครีม แต่เดี๋ยวพูดไม่ได้เนาะ อันนี้แคบหมูนะคะ แคบหมูติดมัน แคบหมูกระจก เชียงไฮ้ หมูเชียงไฮ้เหรอ อันนี้หมี่กรอบ หมี่กรอบ โอ้ อันนี้มัมนะคะทุกท่าน มัมมัมมัม อันนี้มัมยิ่งเจริญนะคะ ของกินเยอะแยะเลยนะคะทุกท่าน ของกินเยอะแยะ อันนี้คืออะไรเนาะ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นย่าง อืม ลูกชิ้นย่างเขาย่างในในหม้อนะคะทุกท่าน โอ้ สาลี่ สาลี่ อยากกินสาลี่สามกล่องร้อย ซื้อสาลี่กันนะคะทุกท่าน อันนี้ปลาแห้ง มีปลาแห้ง สาลี่ อยากกินสาลี่เดี๋ยวค่อยมาซื้อเนาะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อนะคะทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นปลาย่าง ปลากดขีดละสามสิบห้านะคะ ปลากด อันนี้กุนเชียง กุนเชียงปลาสลิดนะคะทุกท่าน กุนเชียงปลาสลิด อันนี้คืออะไรอ่ะ ชอบชิมแซะ ข้าวมันไก่เหรอ ข้าวมันไก่ทิเบตอะไร จัมโบ้ คุณย่า ร้อนมาก ร้อนมาก ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านนะคะ น้ำเงี้ยวเนาะ ซื้อน้ำเงี้ยวกลับบ้านนะคะ อันนี้ข้าว โอ้ กับข้าวเยอะแยะเลย มีข้าวหมก น้ำพริกกะปิ อันนี้ร้านอาหารอิสลาม ฮะ <laughs> ถ่ายได้ใช่ไหม ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ้าคุณปู่คุณย่า <laughs> อ๋ออันนี้ผัดไทยกุ้งสดนะคะทุกท่าน ผัดไทยกุ้งสด อันนู้นคือวัดพระแก้วนะคะทุกท่านนู้นคือวัดพระแก้วโอ้เวทีใหญ่มาก เวทีใหญ่มากนะคะกลางคืนน่าจะมาเที่ยวเนาะ ร้อนค่ะทุกท่าน มากลางวันร้อนมากเลยพี่เล็กก็จะมาเลาะ เลาะหาของกินก่อนเนาะ เลาะหาของกิน กระเป๋าสวยหมวกสวยมาก กระเป๋าสวยหมวกสวยนะคะทุกท่าน อันนี้เราก็จะมาเลาะหาของกินก่อนนะคะ อันนี้หมูกรอบ
คุยกับเมีย
หมูกรอบหมูกรอบนะคะทุกท่าน
หมูกรอบขาหมูเยอรมันทางนี้เลยครับ เจ้าเด็ดเจ้าดังเซ็นทรัลเวิลด์
ร้อยแปด โลละแปดร้อยห้าสิบนะคะอันนี้คือกะปินะคะ กะปิ อ๋อ กะปินะคะซื้อกะปิไหม ซื้อกะปินะซื้อกะปิอู้ ผ้าสวยมากเลยนะคะทุกท่าน ผ้าพื้นเมืองสวยมากชุดนี้สวยมากเลย ชุดสวยมากเลยนะคะทุกท่าน ชุดสวยมาก ผ้าใหม่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูผ้าใหม่เนาะดูของกินก่อนเนาะ ดูของกินก่อนนะคะทอดมันหน่อกะลาอันนี้ทอดมันหน่อกะลานะคะ เกาะเกร็ดค่ะขึ้นชื่อนะคะทอดมันหน่อกะลา เกาะเกร็ดขึ้นชื่อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำยาปู ขนม
ไม่ต้องห่วงเราจะสวน
น้ำน้ำมะพร้าวสด
ขุดอะไรปีนทำอะไรกันหลังคงหลังคา
Amazing ความอร่อย
เดี๋ยวไลฟ์สด ไลฟ์สดนะคะคุณพี่คะขออนุญาตเชือกโยงมาผูกได้เนี่ย
ได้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  มีไอศครีมนะคะทุกท่านไอศครีม อันนี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะคะทุกท่าน ส้มโอร้อยห้าสิบบาท ส้มโอร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งโลลูกละห้าสิบบาทนะคะท่าน น้ำผึ้งห้าสิบบาท นี่เราก็จะพาเลาะกันก่อนนะคะทุกท่าน อันนี้คืออะไรอ่ะกะปิ กะปินะคะ กะปิพรีเมียร์ร้อยหนึ่ง ปลาตัวเล็กตัวน้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ข้าวหลามเนาะ ข้าวหลามนะคะทุกท่าน เราก็จะเดินเลาะหาของกินก่อนนะคะ อันนี้ข้าวหลาม ข้าวหลามน้ำหนาว
ข้าวหลามไหมคะ
ข้าวหลามน้ำหนาวนะคะทุกท่าน แม่เสลียง ข้าวหลามข้าวหลาม อันนี้ก็จะเป็น อาหารทะเลกุ้งนะคะท่าน กุ้งกล่องละร้อยยี่สิบบาท มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ หอยทอดหอยทอดนะคะท่าน ผู้ชายขายหอย ผู้ชายขายหอยนะคะท่าน ผู้ชายขายหอย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินกลับมานะคะทุกท่าน เราจะเดินกลับมา เขาเพิ่งตั้งเนาะ เขาเพิ่งตั้ง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ทางนู้นก็มีนะคะทุกท่าน ของกินเยอะแยะเลยนะคะ ของกินเยอะแยะเลย นี่ก็จะเป็นบ้าจ่างนะคะกระเพาะปลา กระเพาะปลาบ้าจ่าง การน่าใช่การน่าใช่แปลว่าอะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของทะเลนะคะทุกท่าน ของทะเลปลาหมึก อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก อันนี้ก็จะเป็นกะปินะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลา ปลาหมึก โอ้ยยาสวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะคะทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นกับข้าว กับข้าว อันนี้ก็จะเป็นไส้อั่ว ไส้อั่วนะคะทุกท่านขีดละห้าสิบบาท แคบหมูนะคะ แล้วก็เลาะเลาะหาของกินนะคะทุกท่าน เลาะเลาะเลาะหาของกินก่อน อันนี้คืออะไรข้าวแช่ รามันชุดละเก้าสิบบาท ข้าวแช่นะคะ นี่ มะม่วงน้ำปลาหวาน อันนี้คืออะไร ขนมกงจักรเหรอ ขนมกงจักร อันนี้คือเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวปลา หมูผสมหนัง สามไม้ห้าสิบ หมูยอนะคะทุกท่าน อันนี้คือผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยห่อไข่ อู้น่ากินผัดไทยห่อไข่นะคะทุกท่าน ผัดไทยห่อไข่ ผัดไทยห่อไข่ อันนี้คือ อันนี้คือ ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง ไก่ย่างเขาสวนกวาง อ๋อ ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะท่าน พ่อค้าหน้าตาหล่อ แต่หน้า ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน เล็กขอบคุณนะคะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะ